ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มานำอีกแล้วพี่น้องมาตามหาอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังนะคะถ้ำวัดถ้ำเศร้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
วัดภูถ้ำเซา
วัดผู้ทำเศร้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตามหาตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะหรือว่า เอฟ ซี แฟนช่องเจาะจงเนาะค่ะเพื่อที่จะเพิ่นปลุกเสกของวัตถุมงคลให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไอ้กำลังสอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
<laughs> สอกก่อน
สอกพระเด็ดพระดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าอันกุดเป็นหกหกนี่คือว่าสิแมนอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นทางเขาบ่
เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยค่ะ ลำบากยากเข็นซ้ำใดก็นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิหาตัวดีตัวเด็ดไปฝาก เอฟ ซี แฟนช่องค่ะพี่น้องค่ะ รู้สึกว่ากดนี้เป็นกุดลกๆไม้ทงไม้เท้านี่คิดว่าแน่นอน
น่าจะใช่นะ
ใช่เลยแหละ โอ้โห
ใช่เลยโอ้โห ใช่แหละ
เอออะไรเนี่ยอัน
ร่างทรง <coughs> ร่างทรงก็ว่า ผู้ไปหันถึกทางแล้ว
อืม
โอ้ย อาตมามากันมาแบบบังเอิญด้วยกัน
อืมแม่นบ่ปู่
แม่นจ้ะ
อืม ที่มาที่ไปจังเป็นจังไดปู่ผู้รวยเพิ่น
ผู้รวยนี่
ปู่ผู้รวยจังซี่บ่ปู่
ปู่จ้าผู้รวย
อืม
ผู้รวยเลยนะไผขึ้นมารวยเบิดจ้ะ
สาธุ
ลองเบิ่งมาจ้ะบ้านผู้ไทยไม่ใช่คนรวยเลยจ้ะ
อืม ค่ะ
นี่ผู้รวย
ค่ะ
สมชื่อผู้รวย
อ่าที่เห็นปู่ถ่ายรูปไปให้เบิ่งแต่ก่อนที่ว่าปู่ย่างขึ้นเมือนำนี่บ่
ผู้รวยจ้ะ
อืม
ผู้ใดมากอะฮะเจริญ
อืม
ไปมืออื่นถ้าบ่ฟ้าวก็ สิพาประทานร้อยพระพุทธบาท ใกล้ๆนี่ลงลงไปนี่ฝาก
อืม
มันเป็นมันเป็นตรงหน้านี่นี่ลงไปนี่ ขึ้นไปข้าวหนึ่งก็แมนไปจ้ะ
อืม
ประมาณจากนี่ประมาณมันห้าร้อยเมตรย่างไป
อืม
ไปถ่าย
อืม
ทำวิดีโอทำทานให้เปิดน้ำแหน่
อืม
ใจเย็นๆอาตมาเบิ่ง เบิ่งว่างเบิ่งไปแล้วล่ะ
อืม
หนังสือที่ยาอาตมาก็พิมพ์ไว้อยู่เด้
ค่ะ
เก็บมาไว้อยู่นะ
อืม
อาตมา อยากไปนั่งเล่นน้ำอยู่บ้านเฮารักมือดีจ้ะอาตมา
อืม
รถอาตมากันยังไงก็ดีรถเก๋งขนาด
ค่ะ เอามีแต่คนถามหาตัวละปู่ปู่รถเอาไปไว้ไส
ยังอยู่ อยู่กาฬสินธุ์จ้ะ
อยู่กาฬสินธุ์
ตำรวจเขาไม่ครับ
ว่า ยังเขาเขาไหวครับมันบูโพดว่ะปู่
เพราะ เขาว่าพระขับรถบ่ได้
อืม เอาจอดไว้กาฬสินธุ์พุ่นติปู่
จ้าจอดไปกาฬสินธุ์จอดไปนำฤาษีโอ
อืม โอ้ค่ะ
นำเพิ่น
อืมได้ไปเล่นนำอาจารย์ต้อมมาหยังอยู่บ่ค่ะปู่โอ้
ไปจ้าไป ไป ไปก็บ่โดนดอก
ค่ะ
แล้วกลับมา
อืม
เฮ้ไป แต่มาตั้งแต่ มาออกจากท่านมาเนี่ย
อืม
ไป มาลำซ้ำแซ่กูคือเป็นจังซี่
อืม
ก็เบิ่งใจเจ้าของ
เอฟ ซี กับเมื่อไรปู่จะกลับแอดอ่าคิดถึงปู่บุญมีนะเขาเจ้าถามเด้อปู่ เอฟ ซี ก็ได้
มาที่นี่เนี่ย ผู้ใดเห็นคลิปอาตมาในครั้งนี้เกิดใหม่ซะ
อืมค่ะ
อาตมาก็เกิดใหม่แล้ว
สาธุเจ้าค่ะ
พระใหม่แล้ว
อืม
เป็นคนใหม่แล้ว
จ้ะ
อืม อืม
มาผู้รวยแล้วจอยแม่งบ่ซื้อซื้อโทรศัพท์อันซื้อนาฬิกาให้มึงจอย
จ้ะ จ้ะ
จักจักร้อย <coughs> พอใส่อยู่ พอใส่อยู่
แต่โดนๆแล้วได้ปู่
โอ้ซื้อให้ลูกไผ่ลูกนางติ <coughs> เฮ็ดเอาตัว เดี๋ยวนี้การเงินการทองนี่บ้านเมืองนี่ ก็บ่แม่นธรรมดาเด้จ้ะ
อืม อืม
ไผได้วัตถุมงคลที่อาตมาปลุกเสกไว้นี่
อืม
ไปอยู่เมืองนอกเมืองนอกนอนก็บ่บ่บ่ผวาจ้ะ
อืม
เรือนก็สิบ่ค้อนล่ะ
ค่ะ
เรือนข้างๆค้อนเบิดเด้นี่วัตถุมงคลซุมนี้จ้ะ
อืมค่ะปู่ ค่ะ
ที่หลวงพ่อบายให้นี่
จ้ะ
เรือนซุมนี้นอนกินสิได้หน่อย
อืม
แต่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมีนอนสบาย
อืม
เชื่อบ่เชื่อค่อยดูกันจ้ะ
อืม อืมจะคักบ่คัก เอฟ ซี ว่าได้ไปก็โอ้บ่ธรรมดาได้ปู่
อืม
ค่ะปู่บ่เคยโชคก็ได้โชคได้ปู่
นี่อาตมาจึงบอกว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่าน ประกาศสิทธิ์อาตมาไป
อืม
มันจะดีอยู่เด้อจ้ะ
อืม
มันจะดี ของซุมนี้มันบ่แม่นธรรมดามันหายาก เป็นการพนันเด้อจ้ะ
อืม สีเผิงนี่เนาะปู่เนาะ
จ้า
ผู้ใดมักเสี่ยงโชคเนาะปู่
<coughs> จ้าไปลองเบิ่งจ้ะ
อืม
มีเฮ
มีเฮนบ่ค่ะปู่
จ้ามีเฮ ซุมนี้ก็คือกันจ้ะซุมนี้ ซุมนี้สำเพาะคุณนายจ้ะ
อืม
หลอดซุมนี้จ้ะ
ค่ะ
สำเพาะคุณนาย
ข้าวสารกลายเป็นหินนี่เนาะปู่เนาะ
จ้าก็ใส่กันหิน <coughs> อันนี้ของแท้อาตมาบ่ได้ว่าไม้เด้อจ้ะบ่ได้ว่าหินเด้อจ้ะ
ค่ะ อืม
มันเป็น มันเป็น เป็นนอเงินนอทองของภูมิเจ้าเลยเด้อจ้ะ
อืม ค่ะ
เป็นนอเงินนอทองเลยจ้ะ
อืม
ไปได้ไปก็เจริญรุ่งเรืองจ้ะ
อืม
ของสิ่ง
อืมผู้ลางคนก็คิดฮอดอยากเห็นโอ้ยปู่เขาเจ้าก็โทรมาพรก็ว่าโอ้ปู่เพิ่นไปธุดงค์นะเพิ่นไปเรื่อยๆจักสิไปนำไสอั่นโทรศัพท์ก็บ่ใช้
อืม
ใช้ก็บ่ทันได้โดนผู้ใดขอก็ให้ไปโลดจั่งซี้นะปู่ก็เลย
อืม
บุญพาวาสนามีสิได้เห็นเพิ่นอยู่ดอกลูกพรก็เลยว่าจั่งซี้ปู่
อืม อืม อันนี้บ่แม่นว่าได้มาง่ายๆเด้อล่ะ
ค่ะ
ของสิ่งอันตรายจ้ะ
ค่ะ
ถูกบางคนจะแต่ว่ากระปุกสมีจะมากับประกันให้เลยจ้ะ
ค่ะ
<coughs> ประกันให้บ่ว่าทางด้านนักเลงก็บ่ใส่กระสร้างจ้ะ
อืมค่ะขับรถขับลาเนาะปู่เนาะ
<coughs> จ้ะ
ขับรถขับลานี่ผู้ลางคนว่าเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำรถพลิกนี่คนยังยังก็ผมก็บ่ไหม้บ่ปู่
จ้ะมหาเทพ
อืม
มหาลาภนี่ในพานนี่กดตุเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาด้วยนะตกอยู่ใส่ในประเทศพี่นี่จ้ะคอยปูพระอินทราสลัดปูพระพรหมปูพระนารายณ์ปูพระอิศวรพอดินแม่ดิน ปูฟ้ายาฟ้าปูไฟยาไฟปูน้ำยาน้ำให้รักสมรักษาอย่าสั่นอย่าคอนอย่านอนผวาผู้ใดได้ไปพบแต่สุขอันเกษมสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคพระภัยก็อย่าให้พอมีเด้ผู้ใดจะได้ของสิ่งนี้ได้จ้ะหลวงพ่อมีกล้าการันตีให้ได้จ้ะเอาทดสอบบ้างจ้ะตัวนี้เอาไปนอนหมุนหมอนได้จ้ะขอรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวถามว่าได้ภายในงวดสิมาเนี่ยเอางวดหน้าซะ
จ้ะ
มาท่านแล้ว
อืม
วันวันวันที่สิบหกซะ
อ๋อ
จ้ะ
เนาะวันที่สิบหกซะทุกทุกอันได้จ้ะ
ค่ะ
พวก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 เนี่ยมีจักสิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสิ้น
ค่ะ
วันที่วันที่สิบหกงวดหน้าจ้ะ
อืม
เอาไปนอนหมุนหมอนได้จ้ะเอาใส่ใต้หมอนได้จ้ะ
สิบหกพฤษภาเนาะ อืม
ขอได้ทุกอย่างจ้ะ
ค่ะอืมขอเงินได้เงินขอทองได้ทองเลย
ลองเบิ่งแม่
นั่นบ่ปู่
บ่ต้องถามตัวนั้นขอแต่ว่าขอ
ค่ะ ค่ะ
ขอเลยจะได้
อืมแต่ว่าเอาไปหนุนย่ำนอนนี่เอาไว้ใต้หมอนเนาะ
มือเลขสิออกจ้ะ
มือเลขสิออกเลยเนาะปู่เนาะ
เออจ้ามือเลขสิออก
ค่ะ
มาเลย
อืม
เอาลองได้ทุกอย่างพอ
แม่น้อยนี่ก็คือกันแม่นบ่ค่ะปู่
ได้คือกันจ้ะ แม่นจ้ะ
อืม
บ่บ่ขาดบ่คนดอกจ้ะ
อืม
อืม
ได้เบิดถ้ากัดออกไปบูชาบูชาเอาเด้อญาติโยมมาพออาตมาแล้วก็ถือว่าของแท้แล้วจ้ะ
ค่ะ
วิตวนสงสาร
อืมค่ะ
อ่ะอันนี้อาตมาบอกไว้แล้วจ้านี่อันเดียวกันจ้ะตัดสินใจแล้วได้จ้ะ ถ้าวันที่สิบหกงวดหน้าถ้าบ่แม่นคืออาตมาเว้าเนี่ยเอามาเอาเงินอาตมาได้จ้ะ
อืม โอ้กล้าการันตีเลยมาค่ะปู่
จ้าจ้าจ้า
อืม
สองตัวสามตัวถึงว่าจ้ะ
โอ้สาธ
โอ้สาธ
ถ้าผู้
ุ
ุ
ใดได้ไปได้จ้ะ เอาก็เอาได้จ้ะ
อืม
อันละห้าพันแค่แน่นอนจ้ะ
ค่ะ
หกล้านมาเอาเงินคืนจ้ะวันที่สอง
อืมค่ะ
อ๋อวันที่สิบหก
อืม
นกขุมผู้นี้จ้ะ
อืม
หกล้านถ้าพอถึงสลากรางวัลที่หนึ่งมาเอาเงินคืน
อืม
ให้บูชาเงินหนึ่งจ้ะ
อืมค่ะ
เสื้อบ่เสื้อก็แล้วไปเอาแท็ก กล้าตัดสินใจวัดดวงกันเลยจ้ะถ้าพอถึงมาเอาเงินคืน
ค่ะโอ้สาธุปู่
หมื่นหนึ่งนะจ้ะ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง ถ้าพอถึงรางวัลที่หนึ่ง หกล้านมาเอาเงินคืนแล้วจ้ะวันที่สิบหกวันน่ะ
อืม
องค์มหาเทพ บทเมตตาจ้ะ ลั่นว่าจาออกไปแล้วต้องเป็นจริงนะจ้ะ กระตุ้ดชุดนี่ขายอันละสองพันนั่นแหละ มันคือวางสั่ง
อืม
ไม่ได้
อืม
เนี่ย
อืม
สองพันมองไม่ให้ขายไม่ให้บูชา ของตัวนี้นะจ้ะ
โอ้ปู่ฤาษีนารอดวางไหนก็ค่ะปู่
บ่มีวาสนาบ่ได้คล้องจ้ะ
โอ้ค่ะ
วางได้เพราะ อันนี้ข้าวสารหินด้วยจ้ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สารหิน โอ้ ไม่ปากกระเบิงบ่ แม่นข้าวสารหินบ่ปู นี่ไหมครับปู
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะสำหรับปู่บุญมีนะคะพี่น้องค่ะแปดเจ็ดแปดล่างหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะอยากด้วยฝากโตดค่ะพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมักจัดคัดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ